I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall.
กลับมาเถอะวันวา
มันมาแล้ว
มันมาไหนเลยกูไม่เห็นมาเลย
หมายถึงรอมาแบบเข้ามาใกล้ๆให้เราเห็นไม่ใช่มาแบบโอ้
เร็ว
ไม่วะ
มึงพร้อมยังพร้อมแล้วมึงนำเลยโค้ชเมื่อกี้กูนำมานานแล้ว
เอ้ยอะไรกูไม่นำไอ้หนุ่มน้ำก่อน
ผมนำไปแล้วด้วยตาที่แล้ว
เอาแต่กูไม่ได้เล่นโอเคโอเคกูนำโอเคแรม
กู นำ มากูนำให้มา
อยู่แรมอยู่
กูนำทุกทีเห็นปะหนุ่มเห็นปะ
อุ้ย
อุ้ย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 ต้นไม้ล้ม
กูนำ ทุกทีที่กูเล่นอ่ะเอ้ยทุกทีที่กูเล่นกูต้องนำอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยลืมบอก ไอตัวไหนที่มันหายไปแปลว่ามันกลายเป็นไอตัวม่วงนะ อุ้ยมันมา
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเหี้ยแม่งกรีดแม่งกรีดอัดแม่งก
ตามไป
เดี๋ยวตามใครตามใครเฮ้ยตามกูมาตามกูมา
รีดอัด มันกรีดอัดมันกรีดอัด
ตามกูมาตามกูมา
มันกรีดอัดมันกรีดอัด
ไอ้ตามกูมาดีนะดิอันหลัง
มันกรีดอัด มันกรีดอัด
ตามกูมา
ตกใจมันกรีดอัด
ว้าสองตัวข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยกูตามใครดีวะกูเห็นใครข้างหน้าวะมันวิ่งยังไงวะ
มันนำ กดชิป
กดชิป
อุ้ยอภิยุสองแล้ว
เฮ้ยมาหากูสองตัวมาหากูสองตัว
ไปเจอปืน นี่ใครเนี่ย
เฮ้ยหายไปไหนกันหมดเฮ้ย
อ้าว
อุ้ยแม่ง
กูพา
กูอยู่กับไอ้
มา
มาหากูพามาหา
หนุ่มนี่หว่าชิบหายวิ่ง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 หนุ่มวิ่งหนุ่มวิ่ง
กูพามาหา
ตามให้
หนุ่มวิ่งมาหาเราแล้วหนุ่มวิ่ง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 
โอ้เยอะ
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งอย่าหันหลังวิ่ง
หนุ่มวิ่งดีอย่าหันหลังวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยตาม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 ไปตามไปตามไปตามไป
กูตั้งไม้ลม วิ่ง ตามกูมาตามกูมา
ไปทางไหนวะไปทางไหนวะทางไหนวะเออตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เอ้วิ่งเอ้วิ่งเอ้วิ่ง
บอกแล้วไนท์มันยาก
เฮ้ยมาหลายตัวจังวะ
แล้วนี่กูตามใครมาเนี่ย
บอกแล้วไนท์ว่ามันยากไม่ยอมเชื่อ
แล้วนี่กูตามใครมาเนี่ย
มันไม่ได้มันเป็นแค่แมปเว้ย
เฮ้ยแล้วกูตามใครมาวะ
ตามกูเดี๋ยวดีอยู่หลังมึง
อ๋อ
โอ้ยอยู่หลังกูเลย
เฮ้ย
ถังกูสามตัว
มันอยู่ปะวะมันอยู่ปะวะมันอยู่ปะวะอยากดู
หลังหลังเลยดีสามตัว
ไม่ อุ้ยอุ้ยไอแดงไอแดง
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่
เด่น
ไอหนูน้อยแฮมทาโร่มันยังอยู่อีกเหรอโอ้
มันยังอยู่
my god
เออ
เดี๋ยวกูไม่เชื่อมึงกูหันไปดูโอ้
เฮ้ยลงลงลง
มันตามมาอยู่
โห
ไปหาทะเลเฮ้ยมันเฮ้ยทำไมกูมองไม่เห็นวะ
ไปทางขวาไปทางขวา
เฮ้ยปีนเขาปีนเขาเอ้ยลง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 ทะเลลงทะเลว่าย
ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้
อย่าลงมาเดินช้าอย่า
น้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ อ้าว เฮ้ยปีนเขากันเฮ้ยปีนเขากัน
ฮิวไปอันหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ไม่รู้มาได้ไงวะ
อุ้ยอุ้ยอย่ามองเหรออย่ามองถ้ามองแล้วกรีดปะถ้ามองมันกรีดปะ
เมื่อกี้แม่ง
เฮ้ยแม่งลุกขึ้น
เฮ้ยกูติดอะไรวะ เฮ้ยกูติด
<laughs> นี่เป็นไหม
บอกแล้ว
เมื่อกี้แม่งลุกมาต่อหน้าต่อตากูเลย
ติดใบไม้ อุ้ย
เฮ้ยไม่เห็นแล้ว
ไอเขียวอุ้ยไอแดง
เห็นแล้ว
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเอ้ยมันยังไม่ขึ้นเลยมันยังไม่ขึ้นเลยสีแดงมันยังไม่ขึ้นเลยม่วง
ไอแดงไอเขียวไอแดงไอเขียวมาทั้งคู่เลยช่วงนี้นะฮะณจุดนี้ แล้วใครเดินนำเนี่ย
กูขึ้น
ไอจังใช่ไหม
กู
เออ แรมอยู่แล้วเราจะไม่หันหลังนะฮะช่วงนี้นะฮะ เราจะไม่หันหลังเลยเด็ดขาด
โอ้โหอย่าหันหลังเลยผมขอร้อง
แม่งกรีดอัดทีคนน่ากลัว
เมื่อกี้แม่งมากี่ตัววะเมื่อกี้ตามกูสองตัวตามพวกมึงคนละ
เราต้องเป็นเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรแดงๆข้างบน
ไม่เมื่อกี้มันตามกูสองตัวตามพวกมึงสองคนแค่ตัวเดียว
เนี่ยเราจะสัญญากันนะว่าเราจะดูแบบจอเต็มนะ
เฮ้ยแล้วใครมันบินได้วะ
ห้ามดูจอเล็กนะห้ามดูจอเล็กนะ ถ้าดูจอเล็กนี่ถือว่าไม่รักกันจริง
ใช่
ต้องดูจอเต็มเท่านั้นนะช่วงนี้นะจุดนี้ นะจุดนี้ <laughs> เราวิ่งตามอย่างเดียวเฮ้ยปีนเขาว่าวปีนเขาว่าวจัง
มันจะมีมันเฮ้ยอย่าปีนมันติด
ปีนทำไมกูไม่ปีน
เฮ้ยปีนได้ปีนเปล่า
ก็ปีนอ่ะเดี๋ยวแม่งตามมาดิถ้าปีนเนี่ย
อุ้ยไอแดงไอแดง ไอแดงเอ้ยผมเคยปีนด้วยแม่งปีนขึ้นเขาตาม
เฮ้ยรู
เฮ้ยโอ้โห
เก็บ
เฮ้ยทำไมกูเข้าไม่ได้วะติดแล้ววะโอเคติดเฮ้ยชิบหายแล้วกูตัน
ติดเลยวะ ติดพลังงาน เฮ้ย ชิบหายแล้วอะไรม่วงๆวะเฮ้ย
เฮ้ย
แม่งมาละ
เสียงอะไรวะ
แม่งมาละวิ่ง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 โกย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 
มันโกยทะโยม
ไปตามกูมาตามกูมา
แม่งมาของจริง
เฮ้ยมันมาแล้วเหรอทำไมกูไม่เห็นวะ เอาเหี้ย ไอหินนี้
ไปตามกู
จำได้
ไอ้ตรงนี้จำได้มันจะมี
มาให้หมด
เฮ้ยชิบหายกูติด
เนี่ยหนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอัน
เมื่อกี้เจอแล้วไหนวะ
อุ้ย player มีสี่ละ
เฮ้ยไม้ล้มใส่หน้ากูเลย
อุ้ยอุ้ยต้นไม้ล้มใส่หน้า แล้วคุณจะตามใครใครนำใครนำ
กูเองกูเองกูเอง
โอเคไปนำไปนำไป
ไฟมี
ไอหินไอหิน
ยื้อแล้วร้องเพลงกล่อมเว้ย
ไม่เปิดเพลงฟัง
ไม่เปิดมัน <laughs> ออกมาเปิดทันมั้ยล่ะ
ไม่ดับ อุ้ย player
อุ้ย
ตัดหน้า
ห้า
อุ้ยแม่ง
กูเลย
ทับโดนทับเลย
นั่นโผล่มาห้าตัวเหรอวะไม่ใช่ อันนี้
สองเมื่อกี้เห็นสองนะ
มันตาม ก็คือห้าตัวเนี่ยมัน
เมื่อกี้สามเมื่อกี้หากูสองแล้วไปหามึงหนึ่ง
อ้าวแต่เมื่อกี้มันวิ่งมาหากูสองแล้วเมื่อกี้จำได้
อ้าวมันแปลว่ามันมีสี่ตัวแล้วดิ
ทั้งไอ้เขียวทั้งไอ้แดงเบย
เฮ้ยตรงนี้เนี่ย ครั้งที่แล้วที่เรายังไม่ได้
เดี๋ยวตรงนี้มีบ้านมันอยู่ไหมแถวเนี้ย
ยังแหลมยังแหลม
ใครได้แปดอ่ะนั่นแหละมึงสวย
ไป มึงอย่าวิ่งอ้อมดิมึงอย่าวิ่งวนกลับที่เดิมดิกูตกใจ เนี่ยกูตกใจหน้าพวกมึงเยอะที่สุดแล้วเนี่ย
<laughs>
แม่งเอ้ย
เฮ้ยโฟสร้องเพลงดีกว่า
หน้าขาวอ่ะ
เออร้องเพลงดีกว่า เราจะอยู่ด้วยกันจะอยู่ด้วยกัน
ไม่ทิ้งกันไปเดี๋ยวเซเลนดี้ชัมบี้เอาไปตุ้ย
โอ้ยปี้เลยอะ
เฮ้ยเก็บที่ไหนวะหกอันอ่ะ
เดี๋ยวดิเฮ้ยเฮ้ยใครเก็บวะอุ้ยเหี้ยไอ้น้ำเงินมาไอ้น้ำเงินมา
โอ้
อุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งตามกู
อุ้ยตามใคร ตามใครตามอุ้ยมันมาแล้วลบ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 
เฮ้ยแม่งตามกูแม่งตามกู เฮ้ยเยอะเยอะเยอะตามกู
ลบลบวิ่งทางไหนวิ่งทางไหนวิ่งทาง
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
มาตามเฮ้ย
ไหนทาง
ตาม
แม่งเยอะ
นู้นทางนู้นอุ้ยทางนี้อีกอุ้ยอุ้ยบูเมนบูเมน
กูด้วยอุ้ย
เฮ้ยแม่งเยอะแม่งเยอะตามกูมาตามกูมา
ใช้เต็บขั้นเทพใช้เต็บขั้นเทพอุ้ยไอ้น้ำเงิน
อุ้ยเยอะ เกาะกูเรียกแถวเรียกแถวเกาะ
เรียก
เรียกแถว
กู
แถวเรียกแถว
ตามกูมาตามกูมาเฮ้ยเมื่อกี้เห็นวะนึง
ทางไหนอุ้ยทางนู้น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 
เมื่อกี้นับหนึ่งสองสามสี่โอ้สี่ห้าตัวนะเมื่อกี้
มึงนับยังไงวะกูไม่เห็นได้นับเลยกูตามใครมา
เฮ้ยมีคนติดตามหลังมึงอะ
ติดตามหลังมั้งนะ
กูตามใคร กูตามใครมาวะเนี่ย
ตามกูเฮ้ยรอเนอร์ดี้ก่อนรอเนอร์ดี้ก่อน
เอาหายไปแล้ว เอาหายไปแล้ว
รอหน่อยดิ อ้าวเช่นอ้าวแม่งหาย อ้าวโอเคมา
เออ
ตอนนี้มันเดินช้าอยู่เว้ย
อ๋อแล้วถ้าเรา
เมื่อกี้ไม่มากี่ตัววะเมื่อกี้เดินโดนสองตัว
เก็บเกิ น8 อันแล้ว
ผมลองสังเกตดูนะเวลาใครโดนตามลองปิดไฟดูดิ
ปึ๊บ
เอ้ย
อุ้ยไอแดงไอแดงแฮมทาโร่
เออนี่ไงที่เราไม่เห็นมัน
เออว่ะไปเถอะว่ะ
เฮ้ยวิ่งไม่ได้ทำไมวิ่งไม่ได้วะ
เออที่นะดูนะ stamina หมดปะ
มึงติดอะไรเปล่ามึงติดอะไรเปล่า
เอ้ยม่วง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 ข้างหลัง
ไอ้ม่วง ไอ้ม่วงตามหลังมาแล้ว มันตามมา ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะโฟร์
อุ้ย ไอ้น้ำเงิน
โฟร์เมื่อกี้ตอนที่กูนับได้นะเว้ยตามกูสองหันไปเจอมึงอีกหนึ่งแล้วเดินดักหน้าอีกหนึ่งเป็นสี่ตัวพอดีเลย
แต่กูไปเจอไก่หนุ่มสองตัว
อ้าวไม่ไปได้
โอ้ my god
อ๋อรู้ละไอ้ต้นไม้นี้เลยเดินผ่านบ่อยไม่งั้นมันจะล้มแล้วมันจะเพิ่ม
อ้าว
อ๋อถ้าต้นไม้ล้มมันจะเพิ่ม
อ๋อก็คือไอตัวที่มันอยู่บนต้นไม้แล้วมันจะเดินได้ไหม
เออ
ใช่
อ้าวชิบหายเอ้ยอุ้ยไอแดง
อาจจะเป็นได้ โอ้โหไอ้แดง
ไอแดงไอแดงแฮมทาโร่ ติดมาจากหนูน้อย
ต้องเดินหาบ้านมันก่อนนะ
ก็สังเกตหลายทีแล้วเวลาต้นไม้ล้มมันจะเพิ่ม
มีบ้านด้วยเหรอ
ใช่ มันมีบ้านมันอยู่อ่ะ
อ่าฮะอยู่ตรงจุดกดตัว M ดิมันจะดูแมปได้
มีบ้านข องพวก Slender อยู่อ่ะ
นี่ไง
เอ้ย
M
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอ้อม
กดตัว M อ่ะมันจะดูแมปได้
กูอ้อมเลยกูอ้อมเลย
ใช่เหรอ เยส แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ไอ้จางนำคนเดียวคอ
ก็ลองดูดิว่าเราผ่านถ้ำมาแล้วอยู่ตรงไหน
ไม่ถ้ากูนำรู้ป่ะกูกลัวอะไรอย่างหนึ่ง
ต้องหาทาง
กลัวอะไร
เจนมันโผล่มาข้างหน้า
กูกลัวพวกมึงหนีกูเนี่ย
ไม่หนีไม่หนี
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอเหลืองไอเหลืองไอเหลืองแฮมทาโร่
เดี๋ยวเอ้ยดูหน้ากูหน่อยเดี๋ยวกูจะดูแมป
มึงดูแมปมึงอยู่ไหนเนี่ย
กด M ค้างไว้แล้ววิ่ง
เฮ้ยเจอชาม
เอ้ยจาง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 
อะไรอะไรอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
เฮ้ยเจอชาม
ไหนไหนไหน
นี่มันตามผม
คุณว่าต้นนี้คุณว่า
ตอนนี้เก็บไปยังวะอุ้ยกูเก็บ
อ๋อ
ป่ะ
เก็บแล้วนี่หว่า
ปะ
ไม่เดี๋ยวถ้าได้ครบ8เมื่อไหร่มึงเตรียมตัววิ่ง
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
<laughs>
ไอ้น้ำเงิน
วิ่งมาเลยหิว
อุ้ย
ไอ้น้ำเงินอุ้ยมันกระโดดข้ามรั้วกระโดดข้ามรั้ว
กูโดดข้าม เอ้ยทำไมเห็นคนลอยได้ใครมันลอยได้วะ
ใครใครลอยวะ
อ๋อตัวผมที่ผมบักไว้
เดี๋ยวถ้าเราเงี้ยเราเลาะริมไปนะดูหน้าให้หน่อยนะ
เออ กูเดี๋ยวกูปีนเขา
เฮ้ยเราอยู่ที่จุดสตาร์ทเมื่อกี้ทำไมไม่ยอมตาม
อะไร
เมื่อกี้แบบน่ะเราอยู่จุดสตาร์ทเมื่อกี้
ดูแล้วนี่เมื่อกี้อยู่แมปจะว่าเราเดินไปหาถ้ำเว้ย
เออเดินไปหาถ้ำแล้วค่อยนี่
มึงดู map กันยังไงวะกูดูไม่เป็นว่ะ
กด F ค้างกด M ค้าง
กด F ค้าง
คุณวิ่งตามมาว่ะ
ที่เขียนว่าเคฟอยู่คือถ้ำ
สัตว์ไม่หลุด
ทำไมกูหา F ค้างหรือ C ค้าง
ที่จะถ้ำแล้วเว้ย F F F
F ทำไม
จะถ้ำแล้วเว้ย
แมปไม่ขึ้นวะ เออช่างแม่งพวกมึงดูไปสองคน
M ตัว M M ค้าง
M อ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังเดินเป็นรูปสามเหลี่ยมก็
อุ้ยไอแดงไอแดงสองตัว
โอ้ สองครั้งไอ้เขียวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เฮ้ยต่อไปโค้งต่อไปเราก็เลี้ยวทางนี้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเมื่อกี้เลี้ยวขวา
แล้วใครเนี่ยแล้วใครเนี่ยกูตามคนเดินนำแล้วกัน
เราก็จะเจอไปเองเลย
กูตามคนเดินนำแล้วกัน
เดินไปเรื่อย แต่ถ้าเข้าบ้านแล้วต้องรีบออกมาโดยด่วน
เออไม่งั้นมันจะสปอน
สปอน มึงจะวิ่งเร็วกันไปไหนเนี่ยกูขอวิ่งตามด้วยดิ
เอ้ยยังไงเราก็ตายว่ะเพราะเราถ้าเกิดว่าเราได้8ปั๊บมันตามมาตลอด
ไม่ใช่เราต้องแยกกันเลยถ้าเราแปดปั๊บเนี่ย
อ้าวชิบหายแมวกูตาม บอกแล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
ไม่ถ้าได้แปดมันจะตามปีหลังตลอดเลยเว้ย
ก็ไม่กลัวยังไงอะ
เออ
คนละตัวสองตัวด้วยกัน
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยด้วยนะ
ไม่เป็นไรเลยเราจะไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นถ้าเราอยู่ด้วยกัน
เอ้ย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยอะไร
กูเจอแล้วเข้าบ้าน
อุ้ยเจอถ้ำ เขาบอกอุ้ยเฮ้ยตัวอะไรโอ้ตกใจ แม่ง
เก็บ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 แล้วรีบออกไป
โอ้ยยิบหายแล้วไปแล้วไปแล้ว
ออกไปเร็ว
เอ้ยไอแดงไอแดงแฮมทาโร่เจอไอแดง
ออกไปออกไปเฮ้ยตามให้ตลอดนะเว้ยถ้าเห็นใครเดินให้วิ่งตามนะเว้ย
เฮ้ยแล้วใครเดินไปคนเดียวตรงนั้นวะ
นั่นแหละ
เฮ้ย
โอเคก็อยู่นี่
เฮ้ยหลัง เฮ้ยหลังสองตัว
อุ้ยแม่
โอ้ยมัน
หลังสองตัว
งมา
มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วตัวอะไรตัวอะไรโอ้ยโอ้ยอย่าตกใจอุ้ยอย่าตกใจอย่าตกใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยกรีดอย่ากรีด
ตามกู เฮ้ย หากูสองตัวมันหากูสองตัว
อุ้ยคนละตัวเลย
หยุดกรีดหยุดกรีดกูตามใครไม่รู้
อย่าหันหลังอย่าหันหลังตรงไปเรื่อยอย่าหันหลังให้น้ำมา
กูตามใครไม่รู้ช่วงนี้กูตามอย่างเดียวอุ้ยอุ้ยทำไมโดนอุ้ยอุ้ยทำไมกูวิ่งเร็วผิดปกติวะ
ตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย มันตามหลังคนละตัวเว้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกรีดอีกแล้วอุ้ยกรีดอีกแล้วอุ้ยกรีดกรีดอย่างเดียวอย่ากรีดโอ้ยอย่ากรีดได้ไหม
หลังกูมีปะอ้าว
อ้วตาย
อ้าวใครตายอ่ะ
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง
มันกรีดอัดกู
ใครตายอ่ะ
มันกรีดอัดเลย
เฮ้ยทำไมเห็นพวกมันสองคนยืนนิ่งกันวะ
เมื่อกี้ใครเปิด G Engine
เอ้ย
ไม่มี
ใครเปิด G Engine
ตามหลัง
อ่านมาเฟซดิอัน
ทำไมอ่ะ
กูทำอะไรให้ดูเนี่ย
ผมไปละ
<laughs> สามตัวเลย
แม่งเอ้ยแม่งกรีดอัดกูคนเดียว
ผมตายแล้วนะผมไปละด้วย
ออกเกมเลย กูเลิกเล่นเลย
โอเควันนี้ก็จบกันไปแค่นี้
ดึงดีสัส
กูทำอะไรกันแล้วให้มึงดูเนี่ย
โอ้ น่ากลัวชิบหายเลยวันนี้
พีท อะไร